Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมษ วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินปกติ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบสองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพฤษภวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินดีมาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี แปดสิบสามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมถุน วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวกความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อแต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ สามสิบหกจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สิบสองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบหกจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกรกฎวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ไม่มีอุปสรรคทำกิจกรรมใดๆได้สะดวกมาก การนัดหมายราบรื่น การตกลงธุรกิจดี การเดินทางสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบสองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีสิงห์ วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวกความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อแต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกันย์ วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละ โอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีตุลวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพิจิกวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินปกติ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีธนู วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีมากสุขสมหวัง แต่ถ้ายังไม่มีคนรักก็รักตัวเองไปก่อน โอกาสดีของความรักวันนี้ เก้าสิบจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมังกร วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ไม่มีอุปสรรคทำกิจกรรมใดๆได้สะดวกมาก การนัดหมายราบรื่น การตกลงธุรกิจดี การเดินทางสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดี และสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกุม วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวกความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อแต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมีน วันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย